สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จ กับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวโดยดร.กีรติ นันทพงศ์วิชาภาษาไทยติวง่ายกระชับได้ความรู้และที่สำคัญทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม ข้อสอบที่เป็นลักษณะของคำกลอนหรือบทประพันธ์เนี่ยเป็นข้อสอบหนึ่งเป็นลักษณะของข้อสอบหนึ่งนะฮะที่เจอบ่อยในข้อสอบภาษาไทยนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูข้อสอบที่เป็นลักษณะของคำประพันธ์กันดีกว่า เมื่อเราดูโจทย์นี้นะครับในนี้เลย เราจะเห็นได้ว่าลักษณะของการเขียนฉันทลักษณ์แบบนี้เป็นข้อคำถามที่ถามเกี่ยวกับคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพแน่นอนครับอันนี้เนี่ยเป็นคำประพันธ์ที่อยู่ในโคลงโลกคณิตนะครับผมโคลงโลกคณิต โคลงโลก คณิตนะครับอ่าอย่าเผลอว่าอ่านว่าโคลงโลกนิตินะครับเขียนแบบนี้แต่เวลาเราอ่านเราไม่อ่านตัวนี้เป็นตินะฮะเราอ่านว่าโคลงโลกคณิตนะครับซึ่งเป็นโคลงที่มุ่งสอนใจ มุ่งให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตของผู้อ่านนะครับผมดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่า ข้อสอบที่เป็นเรื่องของโคลงโลกคณิตเนี่ยเขาถามอะไรนะครับจากคำประพันธ์ข้างต้นง่ายให้แง่คิดในเรื่องใดนะครับคำประพันธ์ข้างต้นให้แง่คิดในเรื่องใดนะครับข้อแรกเขาบอกว่าการทำอาหารที่มีคุณภาพ ข้อที่สองการรักษาซึ่งเกียรติของวงศกุล ข้อที่สามการเลือกคบเพื่อนและข้อที่สี่การไม่ทำร้ายคนอื่น เรามาดูกันนะว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับอะไร ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็หมิ่นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพงนะครับ เรามาดูความหมายกันดีกว่านะครับว่าความหมายเนี้ยมันบอกว่ายังไงนะครับผม ข้อแรกนะครับความหมายบรรทัดแรกเขาบอกว่าปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ปลาร้ามีกลิ่นเหม็นไหมมีกลิ่นที่เหม็นมากเมื่อนำใบคาใบไม้เนาะมาห่อกับปลาร้าใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้งใบ ใบคาหรือใบไม้เนี่ยก็ทำไมก็จะเหม็นกลิ่นของปลาร้าไปด้วยนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับคนที่ไปคบกับคนไม่ดีคือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานาเพื่อนที่ผ่านคือเพื่อนที่ไม่ดีก็เหมือนกับเราไปคบเพื่อนไม่ดีนะครับได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพงได้แต่ทำไมฮะ ได้แต่ทำให้เรากลายเป็นคนไม่ดีไปด้วยนะครับเหมือนเหมือนสำนวนที่ว่าปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งเข่งคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันสอนเรื่องของการคบคนนะครับว่าเราไม่ควรจะไปคบคนพาลให้เราเลือกคบคนที่ดีๆนะครับผมเมื่อเราถอดความมาปุ๊บแล้วเนี่ย เราคิดว่าข้อไหนตรงที่สุดนะครับข้อหนึ่งเกี่ยวไหมการทำอาหารที่มีคุณภาพต้องทำยังไงเอ้ยปลาร้าเป็นอาหารน่าจะเป็นการทำอาหารที่มีคุณภาพถูกไหมไม่ใช่นะครับ การรักษาซึ่งเกียรติของวงตระกูลเจอประโยคสุดท้ายเขาว่าพงเฮ้ยพงวงตระกูลใช่หรือเปล่าไม่ใช่เขาไม่ได้พูดถึงการรักษาเกียรติของวงตระกูลโดยตรงนะครับผมการเลือกคบเพื่อนเขาบอกไหมการเลือกคบเพื่อนบอกนะครับเพราะอะไรคือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานาคือคนที่เราไปคบเพื่อนพาลทำให้เราอาจจะ พาอาเสียชื่อเสียงเสียชื่อเสียงวงตระกูลไปด้วยนะครับผมไม่ทำร้ายคนอื่นเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะครับดังนั้นข้อที่เป็นแง่คิดของโคลงโลกนิติข้างต้นนะครับที่สอดคล้องมากที่สุดก็คือข้อที่สามคือการเลือกคบเพื่อนครับผม